ใครทำกันนะ น่ากินที่สุดเลย สงสัยเราต้องโหลดรูปภาพเนี่ย ลงแอป Delivery หน่อยดีกว่า หืม น่ากินจังเลย เก่งจังเลยเราเนี่ย ใครเห็นแบบเนี้ยไม่น้ำลายไหลเนี่ย ก็บ้าแล้ว <laughs> ถ่ายเยอะๆ
แม่ค้าคะร้านเปิดหรือยังคะ
เปิดแล้วค่ะ คุณลูกค้าจะกินที่นี่หรือว่าใส่กล่องกลับบ้านดีคะ
กินที่นี่ค่ะแล้วได้หมูกรอบเยอะตามในรูปนี้เลยปะคะ
อืม คุณลูกค้าจะเอาแบบในรูปเลยใช่ไหมคะ
แล้วก็เพิ่มไข่ดาวหนึ่งฟองนะคะ
ได้เลยค่ะ เชิญคุณลูกค้านั่งด้านในก่อนนะคะ ได้แล้วค่ะ คุณลูกค้าค่ะ
โหน่ากินมากๆเลยค่ะเหมือนในรูปมากเลยค่ะ
ร้านของเราเนี่ยซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภคอยู่แล้วค่ะ คุณลูกค้าอยากได้แบบไหนเนี่ยเราจัดให้ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
ยินดีค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ
แม่ค้าคะ เก็บเงินด้วยค่ะ
ได้เลยค่ะ ทั้งหมดก็170 บาทค่ะคุณลูกค้า
ฮะ อะไรนะคะ
ก็กะเพราหมูกรอบจานละ100ค่ะ ส่วนไข่ดาวเนี่ย70 บาทค่ะ
เดี๋ยวนะคะทำไมราคาไม่เหมือนในป้ายเลยนะคะ ในป้ายเขียนว่า70 บาทเองค่ะ
<laughs> คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าดูดีๆนะคะ ในป้ายเนี่ยก็เขียนบอกชัดเจนว่าเริ่มต้นที่70 บาทค่ะ
ก็เนี่ย70 บาท
คุณลูกค้าค่ะ แหกตาดูให้ชัดๆสิคะ
โอ้โห เขียนตัวเล็กแค่นี้ใครมันจะไปเห็นน่ะ
แต่ว่าก็เขียนไว้นะคะแต่ว่าคุณลูกค้าเนี่ยไม่ดูให้ดีเอง
นี่ตั้งใจจะโกงกันใช่ไหม
คุณลูกค้า พูดจาให้มันดีๆนะคะไม่ดูป้ายให้ดีเองแล้วมาโทษคนอื่น
แล้วไข่ดาวบ้าอะไรตั้ง70 บาท
ก็ร้านฉันขายราคานี้อะ
นี่คิดจะขูดเลือดขูดเนื้อกันใช่ไหมฉันไม่จ่ายหรอกนะ
คุณลูกค้าคิดจะมากินฟรีเหรอได้ เจ้าค่ะโอ้ยเข้ามาดูเร็วค่ะคนรวยรังแกคนจนค่ะเข้ามากินข้าวแล้วก็ไม่ยอมจ่ายค่ะหน้าด้านที่สุดเลยค่ะเข้ามาดูเลยค่ะ
โอ๊ยหยุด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  หยุด เอาไปเลยหนังแม่ค้าหน้าเลือดฉันจะไม่มากินร้านแกอีกแล้วอีแม่ค้าบ้า
เข้ามาดูเลยค่ะเข้ามาดูเลยค่ะแกได้อับอายแน่คอยดูสิ
แก หมูกรอบ3 ชิ้น70 บาทเนี่ยขายมาได้ยังไงไหนตอบดิ
แล้วแกสั่งผ่านแอปหรือเปล่าล่ะ
ใช่ไง
อ๋อก็ใช่ไงร้านฉันอะขายผ่านแอปอะก็โดนหักเปอร์เซ็นต์ก็เหลือไม่เท่าไหร่แล้วแล้วหมู3ชั้นเนี่ยโลเท่าไหร่ฮะพอฉันเอามาทอดเนี่ยมันก็เหลือนิดเดียวฉันให้แก3ชิ้นเนี่ยมันก็มากเกินพอแล้ว
ร้านอื่นเนี่ยเขาก็ขายผ่านแอปยังไม่ทุเรศแบบนี้เลย
อ้าวก็ร้านฉันพอใจจะขายแบบเนี้ยแกอยากซื้อแกก็ซื้อถ้าแกไม่พอใจซื้อแกก็ไสหัวไปเด้
แกฉันขอให้ร้านแกเจ๊งขายของไม่ได้ตลอดไป คอยดูเหอะ
ปากดีนะใช่ไหมฮะได้ มึง เปียกหมดเลยเนี่ย จะไปไหมหรือจะเอาอีก ไปสิ ไปเลยไป ปากดีนะ โห ขายวันเดียวได้เงินตั้งหลายพันแน่ไม่รวยวันนี้จะรวยวันไหนวะนางแอน อุ๊ยร้านส้มตำ แม่ค้าเอาส้มตำปูปลาร้าจานหนึ่งจ้ะเอาแบบว่าแซ่บๆเลยนะพริก10 เม็ดเปรี้ยวนำแล้วก็เผ็ดตามจ้ะ
เอาปลาร้าเป็นตัวหรือว่าเป็นน้ำดีจ๊ะ
โหมีปลาร้าเป็นตัวด้วยเหรอจ๊ะแม่ค้าถ้าอย่างนั้นนะเอาเยอะๆเลยจ้ะเอาเป็นตอนๆเลยจ้ะ
จัดไปจ้ะ
โห สุดยอดเลยอะแม่ค้ามันต้องอย่างนี้สิมันถึงจะเรียกว่ารสชาติของชีวิต แม่ค้างั้นเอาข้าวเหนียวด้วยนะ
จ้ะ
มันต้องแบบนี้
เดี๋ยวแกได้รสชาติของชีวิตแน่
แซ่บมากเลยต้องแบบนี้สิ แม่ค้าจ้าเก็บตังค์ด้วยจ้า
ทั้งหมด900จ้ะ
เดี๋ยวนะ ส้มตำบ้าอะไร900ฮะฉันสั่งส้มตำจานเดียวกับข้าวเหนียวหนึ่งกระติบเนี่ย
ก็ปลาร้าตัวละ100ใส่ปลาร้าไป9ตัว นี่ขนาดไม่ได้คิดค่าส้มตำนะข้าวเหนียวเนี่ยก็แถมฟรี เป็นไง รู้สึกยังไงบ้างที่โดนคิดราคาเกินจริงอะ
แก อีนางลูกค้าเมื่อเช้านี่ที่เอากล่องข้าวมาปาใส่หน้าฉันใช่ไหมฮะแกแกล้งฉันเหรอฮะทำไม
ด่าดิอยากโดนสากกระเบือเนี่ยยัดปากไหม
เฮ้ยเฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรอด้วย
อย่าหนีนะ
มานี่ก่อนแม่ค้าโดนเอาสากกระเบือยัดปากฉันช่วยด้วยช่วยด้วยแม่ค้าส้มตำมันจะเอาสากยัดปากฉันช่วยด้วย โอ๊ยโอ๊ยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเฮ้ยช่วยด้วยมันจะเอาสากกระเบือยัดปากฉัน
งั้นเหรอพวกคนไม่ซื่อสัตย์แบบเนี้ยมันก็ต้องโดนแบบนี้แหละสมน้ำหน้า
โอ๊ยโอ๊ยฉันขอโทษฉันขอโทษอย่าทำฉันเลยนะฉันจะไม่ทำอีกแล้ว
มาสำนึกผิดตอนนี้มันสายไปหรือเปล่า บอกมาทำไมต้องขายของแพงเอาเปรียบคนอื่นแบบนั้น
เออฉันต้องหาเงินใช้หนี้อ่ะไม่งั้นเนี่ยบ้านแม่ฉันต้องโดนยึดแน่ๆเลยอ่ะ
โอ้โห ตัวเองลำบากเลยมาสร้างความลำบากให้คนอื่นงั้นสิ
แล้วมันใช่ข้ออ้างจะเอาเปรียบคนอื่นไหมฮะ
ฉันรู้แล้วว่าที่ฉันทำอ่ะมันไม่ดีที่ฉันทำอ่ะมันแย่ขนาดไหนอ่ะฉันรู้แล้วฉันจะไม่ทำอีกต่อไปแล้วฉันขอโทษฉันขอโทษนะ นะ
โอ๊ย ก็ได้ งั้นก็ไปซะแล้วก็จำคำพูดของตัวเองไว้ด้วยนะ รู้ไหม
รู้แล้วรู้แล้วเอาออกไป
นี่จะปล่อยไปง่ายๆแบบนี้เลยเหรอ
เดี๋ยว จ่ายค่าส้มตำมาก่อน50 บาท
ไปได้แล้วนะ
ไปเลย ไปสิ
ไปแล้ว
นี่เธอเชื่อเขาเหรอ
ฉันเองก็เป็นแม่ค้าเหมือนกันอะอยากลองให้โอกาสดู แต่ถ้าทำตัวเลวอีกแล้วก็เจอดีแน่
ไง ขายดีไหมคะ
<laughs> พอดีว่ามีคนใจบุญน่ะให้ฉันทำข้าวกล่องไปแจกคนยากไร้อ่ะ
สวัสดีสิ โอ้โห ให้เยอะดีนี่ คิดราคาเท่าไหร่อ่ะ กี่ร้อย
<laughs> 70 บาทจ้ะ มีคนทำบุญน่ะฉันก็เลยได้ร่วมบุญไปด้วยไงแล้วผลบุญเนี่ยก็ได้ตอบแทนฉันมาแล้วด้วย อุ้ย อืม ออเดอร์เข้ามาเพียบอีกแล้ว ตั้งแต่ฉันทำแบบเนี้ยก็มีออเดอร์เข้ามาเพียบเลยฉันต้องขอบคุณคุณสองคนมากเลยนะที่ให้โอกาสฉันได้แก้ตัว มันทำให้ฉันเนี่ย ค้นพบสัจธรรมว่าคนเราเนี่ยสามารถหาทางออกอื่นได้โดยที่ไม่ต้องทำให้คนอื่นเดือดร้อน ฉันขายแบบเนี้ยฉันก็ปลดหนี้ได้เหมือนกันจ้ะ
พวกเราดีใจด้วยนะพี่
แล้วก็อย่ากลับไปขายแบบนั้นอีกล่ะ
โอ้ย <laughs> ฉันไม่เอาอีกแล้วล่ะจ้ะ ฉันกลัวว่าจะโดนสางยัดปากเอาอะ
ป้าทำแบบนี้ทำไมอ่ะ เอาลูกฉันมา ขโมยลูกฉันทำไม ป้า นี่ป้าก็ท้องอยู่เนี่ย ป้าแก่ปูนนี้แล้ว ป้าไปท้องกับใครมาเนี่ย
หุบปากแล้วไสหัวออกไปให้ไกลๆเลย ลูกแกที่ไหนนี่ลูกฉันฉันซื้อกับแกแล้วด้วยเงิน100,000 บาทสำหรับขอทานอย่างแกเงิน100,000 บาทเนี่ยก็มากพอแล้วนะ
ไม่ ลูกฉันเป็นคนนะป้า จะมาซื้อขายด้วยเงินแบบนี้ไม่ได้ เอาลูกฉันคืนมา
ช่วยด้วยช่วยด้วยขอทานสติไม่ดีนี้จะแย่งลูกฉันช่วยด้วยค่ะ
ป้าหยุดแหกปากเดี๋ยวนี้เลยนะ เอาเงินนี้คืนไป แล้วเอาลูกฉันคืนมา
ไม่คืนเว้ย เอางี้ก็แล้วกันเดี๋ยวฉันจะให้เงินแกเพิ่มอีก100,000เป็น200,000 บาท โอเคไหม เพราะจากที่ฉันดูแล้วอ่ะขอทานอย่างแกเนี่ยคงไม่มีปัญญาเลี้ยงดูเด็กคนนี้หรอกคงจะอดมื้อกินมื้อแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าแกรักลูกแกจริงๆอ่ะถ้าอยากให้เด็กคนนี้อยู่สบายอ่ะแกต้องให้ลูกแกไปกับฉันฉันจะให้เงินแกอีก100,000รวมเป็น200,000
ป้า แล้วป้าอยากได้ลูกฉันไปทำไมอ่ะ
ก็เพราะฉันอยากได้ลูกจริงๆไง ผัวฉันจะได้รักฉันไง
แต่ว่า ป้าก็ท้องอยู่ไม่ใช่หรอทำไมไม่รอให้ลูกตัวเองคลอดออกมาจะมาเอาลูกคนอื่นทำไมอ่ะ
นั่นมันเรื่องของฉันไม่ใช่เรื่องของแกเอาเป็นว่าตามนั้นก็แล้วกันแกเอาเงิน200,000ไปแลกกับลูกของแก ฉันสัญญาว่าฉันจะเลี้ยงเด็กคนนี้เป็นอย่างดีแกไม่ต้องห่วง
ทำไมฉันรู้สึกแปลกๆวะ แก่ปูนนี้แล้วท้องได้เหรอวะ
คุณดานะคุณดาคุณหายไปไหนเนี่ยผมโทรไปเป็น10 สายแล้วคุณไม่รับสักสายอะ ฮัลโหล ดาเหรอนี่คุณอยู่ที่ไหนเนี่ยผมเป็นห่วงคุณแทบแย่เลยอะผมโทรหาคุณคุณก็ไม่รับสักสายอะ ฮะอะไรนะ นี่คุณอยู่โรงพยาบาล BSC เหรอ อ๋อได้เดี๋ยวผมรีบไปเลยครับ ฮัลโหลบิวเหรอ คุณไม่ต้องมาหาผมที่บ้านแล้วนะ คือผมจะไปโรงพยาบาลพอดีแหละโอเคนะ ครับ ดา นี่ คุณเป็นยังไงบ้างอะ
ไม่ค่ะฉันไม่เป็นอะไรเลยค่ะเบ
แล้วเด็กนี่จะบอกนะว่าที่ผมติดต่อคุณไม่ได้เพราะว่า
ใช่ค่ะฉันมาคลอดลูกของเราค่ะอีกอย่างหนึ่งมันกระทันหันมากอ่ะฉันเลยไม่มีเวลาบอกคุณนะคะ
นี่ลูกของเราใช่ไหมดา
ใช่ค่ะนี่คือลูกของเรา
ไม่ใช่นะเนี่ยลูกของฉัน
เฮ้ยไอ้ขอทานนี่แกเข้ามาได้ยังไงเนี่ยออกไปเดี๋ยวนี้นะ
ไม่ฉันไม่ออกไปไหนทั้งนั้นจนกว่าฉันจะได้ลูกของฉันคืน
ลูกของแกอะไรนี่มันลูกของฉัน
หยุดโกหกตอแหลสักทีเหอะอีป้า
เฮ้ยนี่แกคิดว่าแกเป็นใครเนี่ยถึงมากล้าด่าภรรยาของฉันแบบนี้เนี่ยออกไปเดี๋ยวนี้นะไม่งั้นเนี่ยฉันจะเรียกตำรวจมาจับแกไอ้ขอทานสกปรกออกไป
ไม่ ฉันบอกแล้วไงว่าฉันจะเอาลูกของฉันคืนและที่สำคัญนะอีแก่เนี่ยไม่เคยท้อง
เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ
มันคือท้องปลอมไงที่เขาเอาไว้ใช้ในการแสดงอะถึงฉันจะเป็นขอทานอะแต่ฉันก็ไม่ได้โง่นะ
นี่แก ไปเอาไอ้นี่มาจากไหน
ก็เอามาจากตอนที่แกเนี่ยถอดทิ้งไง
ลูกแม่ เฮ้ย ยายป้านั่นมันไม่ได้ท้องจริงเหรอวะเนี่ย ฉันนึกอยู่แล้วเชียวว่ามันต้องมีอะไรแปลกๆ
จริงเหรอคุณ
ไม่จริงนะคุณ คุณอย่าไปเชื่อมันนะ มันก็เป็นแค่ขอทานสติไม่ดี เนี่ยไม่ใช่ลูกของมัน เนี่ยคือลูกของเรา มันคงคิดว่าเนี่ยเป็นลูกของมัน ไม่ใช่ มันไม่ใช่แม่ของเด็กคนนี้นะ ฉันต่างหากที่เป็นแม่ของเด็กคนนี้ แล้วคุณก็เป็นพ่อของเด็กคนนี้
เป็นไปไม่ได้ค่ะที่เบจะเป็นพ่อของเด็กคนนี้
ว่าไงนะนางบิว นี่มันเรื่องของผัวเมีย เธออย่ามายุ่ง
เดี๋ยวนะบิว ที่คุณบอกว่าผมไม่สามารถเป็นพ่อของเด็กคนนี้ได้มันหมายความว่าไงอ่ะ
ฉันก็หมายความว่าความจริงแล้วอะค่ะคุณเป็นหมันยังไงล่ะคะ
ว่าไงนะ
นี่คือใบตรวจสุขภาพของเบค่ะที่ระบุเอาไว้ว่าเบไม่สามารถมีบุตรได้
จริงเหรอครับ นี่ เรื่องจริงใช่ไหมอะ
จริงค่ะคุณเบ
แล้ว ผลตรวจเมื่อ9 เดือนก่อนก็เป็นเรื่องโกหกหลอกลวงกันสิ
เออคือ
ดา ดา เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
สองขีดสองขีดฉันท้อง
ฮะนี่คุณท้องเหรอ
ใช่ฉันท้องท้องลูกของเรา
ท้องได้ไงอ่ะ นี่เมื่อคุณก็อายุปูนนี้แล้วอ่ะ
เบทำไมคุณพูดแบบนี้ล่ะไหนคุณพูดว่าเราจะสร้างครอบครัวด้วยกันไงล่ะ นี่ก็แสดงว่าทุกคำพูดของคุณโกหกใช่ไหม นี่ก็แสดงว่าคุณจะไม่รับผิดชอบฉันกับลูกใช่ไหมเบ
เออไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคุณ แต่ว่า
แต่อะไรอีกล่ะ
ผมไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับว่าเรื่องแบบนี้มันจะเกิดขึ้นได้อะ
มันเป็นปาฏิหาริย์ไงล่ะเบ ปาฏิหาริย์ระหว่างความรักของเรา
มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้เนาะ ที่ ผมเป็นหมัน งั้นก็แสดงว่า คุณไม่เคยท้องเลยสิ แล้วคุณมาใช้โรงพยาบาลนี้ได้ยังไงอ่ะ
คุณดาเนี่ยก็คงจะให้เพื่อนที่เป็นหมอที่โรงพยาบาลเนี้ยช่วยละมั้งคะ
เดี๋ยวก่อนนะเบใจเย็นๆก่อนนะฉันอธิบายได้
คุณไม่ต้องอธิบายอะไรทั้งนั้น คุณหลอกผมมาเกือบปีอะ ทำไมคุณต้องทำแบบนี้ด้วยผมถามอะ
ก็เพราะผู้หญิงอย่างนางบิวอะสิที่ทำให้ฉันต้องเป็นแบบนี้
โอ้ย โอ้ย
เอ้ยคุณ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรนะครับ
ขอบคุณนะคะ
มาเดี๋ยวผมช่วยยกเข้าไปในบ้านครับ
ไม่เป็นไรขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่ต้องเกรงใจครับ
อ๋อ ค่ะ โอ้ย โอ้ย น้ำค่ะ
ขอบคุณครับ คุณ
นี่ใครเนี่ย
คือ
หนูชื่อบิวนะคะหนูเป็นหมอค่ะพอดีว่าหนูเพิ่งย้ายมาอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านของคุณแม่นี่แหละค่ะ
ใครเป็นแม่ ฉันเป็นเมียของเบต่างหาก
ว่าไงนะคะ เมียเหรอคะ
เบเข้าบ้านเดี๋ยวนี้ อย่ามายุ่งกับผัวฉันนะ
ไม่ยุ่งค่ะไม่ยุ่ง มีอะไรให้หนูช่วยเนี่ยบอกหนูได้เลยนะคะคุณแม่ เมียค่ะ
ไม่จำเป็น
อ๋อค่ะค่ะ ขอตัวนะคะ
แบบนี้ฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ไม่ให้ผู้หญิงคนไหนมาเข้าใกล้ผัวฉัน
พูดง่ายๆเลยก็คือ คุณกลัวผมไปเผลอใจให้ผู้หญิงคนอื่นใช่ไหม คุณก็เลยต้องสร้างเรื่องพวกนี้ขึ้นมาเพื่อทำให้ผม รักคุณแล้วก็รักลูกใช่ไหมผมถามว่าใช่ไหม
ใช่เบ
ทำไม คุณถึงคิดแบบนี้ ผมบอกคุณไปแล้วไม่ใช่เหรอตั้งแต่ที่เราคบกันใหม่ๆว่าผมรักคุณแค่คนเดียว ทำไมคุณไม่เชื่อผมบ้างอะ
คือว่า
พอเถอะ คุณต้องพูดเลยนะ คุณรู้ใช่ไหมว่าผมอุตส่าห์วาดฝัน ครอบครัวที่แสนอบอุ่นของเราไว้มากขนาดไหนอะ แต่คุณกลับโกหกผมอะ ดา คืนลูกให้แม่เขาไปได้แล้ว แล้วหลังจากนี้ เราสองคนไม่ใช่ผัวเมียกันอีกผมขอหย่าคุณ
ไม่นะเบ ไม่นะฉันไม่อยากกับคุณฉันรักคุณนะเบ
ผมรับไม่ได้หรอกนะ กับการกระทำแบบนี้ของคุณน่ะ ที่สำคัญ ผมว่าคุณรักตัวเองมากกว่า ที่ผ่านมาก็ถือซะว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นกันแล้วกัน คุณคืนลูกให้เขาไปเดี๋ยวนี้เลย แล้วเก็บข้าวของออกไปจากบ้านผมเลยไป
ไม่
ผมบอกให้ไป ผมขอร้อง ความรู้สึกตอนนี้ของผมเนี่ย มันพังทลายไปหมดแล้ว ผมบอกให้คุณไป
คุณดาคะ คุณดา
คุณคะ ฉันได้ลูกของฉันคืนแล้วอะเงินเนี่ยฉันไม่เอาหรอกค่ะฉันคืน
คุณเก็บเอาไว้เถอะนะครับ ถือซะว่าเป็น ค่าคำขวัญให้ลูกค่ะ
มันจะดีเหรอคะ
ดีแล้วล่ะครับ